Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเค วันนี้นะครับผมเป็นแมวมองหน้าตาดีจะมาหาดารานักแสดงจากแฟชั่นโชว์งานนี้ ดูซิว่ามีใครร่วมประกวดบ้างสาวๆสวยๆเยอะเลยนะครับผม
แน่นอนค่ะ
ว้า ว
<giggles>
โอเค วันนี้เราอยู่กันในงานประกวดอะไรครับคุณ KNcrazy
อ่า ตอนนี้นะคะเราอยู่กันใน map Fashion Freshy นั่นเองนะคะ
โอเค
วู้ฮู้
ก็เดี๋ยวจะเริ่มงานประกวดแล้วนะครับเดี๋ยวส่วนผมจะเนียนไปประกวดกับเขาด้วยนะครับ จะได้รู้ว่านิสัยจริงๆเป็นยังไง
โอ้โฮ
I work out
โอ้โฮ ทำงานเหรอ แต่งตัวไปทำงาน
ออกไปทำงานเหรอได
ใช่แต่งตัวไปทำงานก็จะต้องแบบเรียบร้อยนิดหนึ่งนะคะ
้
ต้องดูสายงานน่ะ ไม่รู้สิ งั้นเราเป็นแบบพวกแฟชั่นแล้วกันนะคะ ถ้าเป็นแฟชั่นก็ต้องใส่แบบเลิศหรูอลังการนิดหนึ่ง
อย่างนั้นก็นี่เลยครับ เราเป็นยูทูบเบอร์นะฮะ
ยูทูบเบอร์ ทำงานทำงานทำงาน
เป็นยูทูบเบอร์นี่ต้องแต่งตัวแบบหรูเลิศอลังการ ต้องหล่อหน่อยจะต้องหล่อ
ต้องลอง
นี่ หัวฟ้าเป็นไงล่ะ หัวฟ้าเป็นดี นี่แสกกลางหน่อยไหมแสกกลางนี่
มีแสกกลางด้วย
เราเอาหัว นี่ไม่แสกเลยอันนี้ไม่สวยเลย
โอ๊ย เลือกชุดไม่ถูกอะค่ะคุณคะ
อ่ะอันนี้แหละนะเท่สุดแล้วตืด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 อืมเป็นยูทูบเบอร์ต้องแบบแข็งแกร่งต้องดูร่าเริง
<chuckles> ดูร่าเริง ดูร่าเริง
นี่
เดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวละครก่อน
ยิ้มมีเสน่ห์เหลือเกิน ยิ้มมีเสน่ห์
ชื่อ ยิ้มมีเสน่ห์ แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะ
อ๋อดูดีด้วยเป็นไงล่ะ ใส่หมวกนี้ดูจะเป็นยังไงแม่ไม่ได้เข้ากันเลยนะครับคุณนะครับ
<chuckles>
โอเค
แต่งตัวทำงานก็ต้องแต่งหน้านะคะคุณคะ
เออเรามีเวลาจำกัด เรามีเวลาจำกัด เดี๋ยว
ใช่ค่ะ เรามีเวลาจำกัดค่ะ ต้องรีบ
ฮึบเยี่ยหมวกหมวกอยู่ไหนครับ หมวกครับ
หมวกอยู่นี่ค่ะหมวกอยู่นี่ค่ะ
ไม่มีเอาแว่น แว่นครับ แว่นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊
Oh my god
ดตึ๊ด สวัสดีครับ ผมเป็นพนักงานที่ YouTube นะครับผม
ไม่ทันแล้วค่ะ นี่ใครเนี่ย
ผมรับบึก
<chuckles> หุ่นล่ำบึกมาก
ลงไหลในกล้ามครับอ้าวให้เต็มไปเลยครับ เราเล่นครับให้สองเต็มครับ
<laughs>
เขาน่าจะไปเป็นสาวเชียร์เบียร์
อืม เชียร์เยอะกล้ามก็เลยขึ้นแบบนั้นใช่ไหมคะ เฮ้ย โอเคมาแล้ว
ใช่นะครับดูผมแบบดูยูทูบเบครับ เออ
<laughs> ยูทูบเบอร์เกลียดอะ
ยูทูบเบครับ
ให้สามแต้มอะ
อ๋อ วู้ฮู้ <laughs> ไปแล้ว
<giggles>
บอกมือ
มีการโบกไม้โบกมือ อันนี้อะไร
เออเขาเต้นมาเลยนี่มาเป็นในนี่เลยเอาปักกำลังสอย
อื้อฮื อ
ตืด
สองแล้วกันนะคะ มีปีกทำไมคะ ไม่เข้าใจ
เอ้ยเยี่ยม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 มีถือว่ามีการ
<giggles>
present เนี่ย
อืม ได้ เดี๋ยวพอเราออกมา
เราให้เราให้คะแนน present แค่สอง
เดี๋ยวเราจะแบบ <chuckles> เอ๊
โอ้
อุ๊ย คนนี้น่ารักเอาไปสี่ดาวเลยค่ะ
คนนี้น่ารัก โอเคให้สี่เลยครับ
ใช่ น่ารักมาก เป็นลุกที่ดูโอเคอะ เดี๋ยวรอดูของเรา เราบอกเลยว่าเราสวย
อืม
<chuckles>
ไหน เอ้ยเรานึกชื่อกรรมการได้แล้ว
รอ ๆ ๆ ชื่อ
มีมีพงมีคุณไผ่พงศธรครับพงศธร
เดี๋ยว
แล้วก็มี นาโนแปะยิ้มครับนาโนแปะยิ้ม
<chuckles> นาโนตแปะยิ้ม มีปีกกันอีกแล้วอะ ทำไมเขาฮิตมีปีกกันจังเลยอะคุณ สอง พอ
อืม
ถ้าเป็นงานแฟนซีแล้วแบบมีปีก อะไรอย่างเงี้ย จะโอเคนะ <chuckles>
แล้วก็ผู้กรรมการผู้หญิงชื่อพี่มาออนสปานะคะพี่มาออนสปาเองค่ะ
ออนสปา โอ้โฮ
อู้ อู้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 
โอ้
อู้ นุกดูเด็ดเนี่ยเป็นนักร้องคาเฟ่แน่เลย
<giggles>
ตัวผมว่าตีมนี่ใช่
<laughs> เมื่อไหร่เขาจะมา ยังไม่มาอีก อุ๊ย อุ๊ย
คนนี้อาจจะเป็นแบบช่างแต่งหน้าก็ได้นะครับจะไปดู
นั่นสินะคะ อา โหวตให้ สาม ไปค่ะ
เลิศค่ะเลิศค่ะ
<chuckles> เลิศค่ะ ๆ
ตากฟ้าค่ะ
<giggles> เกลียดอะ
ว่าไงคะคุณไผ่พงศธรค่ะคิดว่าดูดีไหมคะ
อืม ก็ดูดีนะครับผม
โอ้โหอันนี้พี่ม้าบอกเลยว่า หน้าตานี่จัดหนักจัดเต็มแต่ชุดดูไม่ได้เลยค่ะขาดความ
<laughs>
mix and match มากค่ะเอาไปหนึ่งแต้มพอเอาสองแต้มพอค่ะ
<laughs>
พี่ม้าออนสปารับไม่ได้
ออกจะสวยค่ะ <chuckles>
แค่โน้ตแปะยิ้มว่าไงครับเออนะก็ว่ามันก็ดูไม่ดีนะแต่คนนี้เล่นกล้ามมา เอ
<giggles>
อเขาน่าจะเป็นเอ่อเทรนเนอร์เทรนเทรนเนอร์นะเทรนเนอร์
สอง พอ <chuckles> เทรนเนอร์เทรนเนอร์ เทรนเนอร์
เออเอาไปสามเลยครับอืมถือว่าใช้ได้ โอ้โหในส่วนนี้ไผ่ว่าเขาหล่อมากเลยนะครับหล่อกว่าผมอีก
<chuckles> เขาหล่อ เขาเป็นผู้หญิงค่ะคุณ
นั่นแหละครับเขาเล่นกล้ามดูดีมีสไตล์
จบแล้วค่ะ
ตรึงนี
โอ้ยเคสที่สาม
่ นะครับแม่มองอย่างผมได้ที่สามนะครับโอ้โห
โอ้โห
เป็นไปได้
ว้าวเฮ้ยอยู่ที่ห้าเลยอ่ะ
อายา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 
<chuckles> เดี๋ยวรอดูรอบต่อไปนะคะ
ห่างกันแค่คะแนนเดียวนะครับแสดงว่าคนที่ได้ที่หนึ่งนี้ผมจะรับเขาทำงานนะครับเดี๋ยวติดต่อขอเบอร์ไปนะครับแบบเป็นแมวมองนะครับไปเป็นดารานักร้อง
โอ้โห เขาอยากเป็นดารานักร้องมั่งอ่ะเดี๋ยวเขาจะต้องได้ที่หนึ่งใช่ไหมต้องได้ที่หนึ่งใช่ไหม
คุณ คุณติดที่ห้านะครับคุณยังไม่ได้เป็นนะครับ
ต้องได้ที่หนึ่งใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ได้เดี๋ยวฉันจะทำให้ได้ที่หนึ่งเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวเจอกันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้โจทย์อะไรคะวันนี้
โอ้
อ้าว
Roll out of bed หากิ้งออกจากเตียง
<chuckles>
ชิวๆน่าจะต้องไปหาฝั่งผู้หญิงเลยครับ
อืมหืมฝั่งผู้หญิงก็ไม่ค่อยจะมีเลยคุณเกงชิวๆเนี่ย
ตื้อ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 
มันจะต้องแต่งตัวแบบชิลลิ่งมากอะ
นี่ครับกางเกงในลายดอกครับ
<chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเราจะใส่ชุดนี้จะมีคนว่าเราไหม
เรียบร้อย เรียบร้อยอันนี้เราก็ต้องแบบเวลาตื่นนอนหัวเราต้องแบบกระเซาะกระเซิงนิดนึงนี่ครับตั้งหัวนี้เลย
ไอต้องการกางเกงขาสั้นน่ะไม่มีกางเกงขาสั้นให้ไอเลยอะ
เยี่ย แล้วก็มาเปลี่ยนตัวนิดหน่อยอ๋อออกไปได้โอเค
มันไม่มีกางเกงขาสั้นให้เขาเลยอะเค
ตัวมันดูไม่สดชื่นเลย อ่ะอันนี้นะครับ แล้วก็
อันนี้ได้โอเค
เปลี่ยนตัว <laughs> อันนี้มีหนามด้วยไหม เอ๊ะจะเปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงดีไหม
<chuckles>
เออผู้หญิงก็ได้นะ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เอองั้นถ้าเปลี่ยนเป็นผู้หญิงเราต้องเปลี่ยนทรงผมนิดนึงนะครับ ผู้หญิงตอนนอนนี่เขาผมทรงไหนกันนะ ดูฟูๆเลย
กระเซาะกระเซิง <chuckles>
ก็เซิร์ก็เซิงเนี่ย
กระเซาะกระเซิงต้องเป็นหน้าตาที่แบบว่าฉันไม่อยากจะลุกออกจากเตียงเลยอะ
เอ๊ะต้องนี้ต้องนี้ต้องนี้
<chuckles>
นี่โอเค
อันนี้ก็ได้
เลือกหน้าตาแป๊บหนึ่งนะครับอืมแต่งหน้าจัดเต็มตอนนอนก็ไม่ใช่นะ
อื้อหื อ <chuckles> ใช่
เออ
ตรงไหนเดีย
เออง่วงค่ะง่วง ไม่มีรองเท้าเหรอคะเออนอนนี่ไม่ต้องใส่รองเท้านี่นา อ๋อ โอเคชุดนี้แหละนะคะ มาแล้วนี่เดียนง่วงนอนมากเลยค่ะ
ได้แล้วเหรอคะ
แว่นนี่ก็คงไม่ต้องใส่เนาะเพราะว่าตื่นนอนนะ กิ้งออกจากเตียงไม่ไม่น่ามีใครใส่แว่น
<chuckles>
สวัสดีค่ะวันนี้เจมาออนสปานะคะ สวัสดีครับผมไผ่พงศธรครับ ว้าวอันนี้นี่ดิฉันเองนะครับดิฉันโอเคเองครับ
<chuckles> โอเคเหรอคะ
วู้ฮู
อันนี้โอเคเหรอ้คะเนี่ย
ค่ะ ตื้อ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 เอ้ยอีนี่แย่งแย่งชุดฉันเลียนแบบเลียนแบบไหม
อันนี้ก็โอเคนะคุณ สามดาว
ตาดูง่วง
<chuckles> ก็เพิ่งลงจากเตียงไง
ๆให้สามแล้วกัน
แต่เหมือนมัดผมเรียบร้อยเลยนะน่ะ
ใช่รองเท้าก็ดูดีเกินไปอ่ะ โอ้ยคนนี้มาสกอยเชียวใครเขานอนกันอย่างไรวะ
<laughs>
ให้ดึงไปเลยครับ ในส่วนนี้ผมก็ว่าเขาก็ดูแต่งตัวจัดเกินไปนะครับ โอ้คนต่อไป
อื้อฮือคนนี้แบบ
คนนี้เรียกว่าไม่แต่งอะไรเลยครับ
ใช่ <laughs> ชุดนอนไงคุณชุดนอน
เพิ่งเข้ามา
ชุดนอน
โอ้โหผมว่าคนนี้ต้องได้ที่หนึ่งแน่นอนครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ชุดนอน โล้นเลยค่ะ
น่าว่าน่าว่าคนนี้เขาดูแต่งตัวเหมือนชุดนะแต่ว่าน้าไม่ให้คะแนนแล้วกันนะครับถือว่าไม่ได้ใช้อะไรเลย โอ้ KNcrazy ได้ข่าวว่าเป็นคนดังเลยนะครับมาประกวด
<laughs>
เจมาว่าเขาก็ดูแต่ง
<laughs>
ใครนอนเขาใส่รองเท้าบูทกันคะ
<laughs>
บ้าเปล่าคะเอาไปสองพ่อค่ะ
<laughs>
เจมาไม่ให้ผ่านค่ะ
<laughs> ก็มันไม่มีชุดแล้วค่ะ <chuckles>
โอ้โหคนนี้เขาดูแบบอดหลับอดนอนมากเลยนะดูตาฟ้า
อื้อฮื อ <chuckles>
โอ้โห
ตานี่แบบ อื้อฮือ
เอาไปสามครับ
แต่ทรงผมเขาใส่
อืม
สอง ทรง <laughs>
เออว่าให้สองพอครับ
<chuckles>
เอาไปเลยครับ ว่าเออเจมาออนสปาว่าไงครับสำหรับคนนี้
อื้อฮือ คนนี้นี่ไม่น่าได้ เพราะว่า เดี๋ยวลุกออกจากเตียงคุณสวยขนาดนี้เลยเหรอ ใส่แว่นด้วย
ใช่แล้ว
ให้ หนึ่งพอ <chuckles>
ให้หนึ่งพอครับ โอ้คนนี้ดูจัดหนักอีกแล้วนะครับผมว่าผมไม่ให้ดีกว่าส่วนนาโนตว่ายังไงครับนาโนต
หนึ่ง แต้มพอ
น้าก็ว่าไม่ได้นะเขาดูแบบอืมใครเขาแต่งตัวอย่างนี้นอนกันเนี่ย
<chuckles>
ไปอยู่ที่ไหนมาหืม อู้ฮู้
อิ ฉันต้องได้ที่หนึ่งฉันต้องได้ที่หนึ่ง
มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้ที่หนึ่ง
โอ๊ย ไม่ติดเลย <chuckles>
โอ้โหไม่มีใครติดเลยนี่คนนี้ผมบอกแล้วนะครับว่าต้องได้ นะฮะดูสมจริง
อดหลับอดนอน <chuckles>
ใช่เดี๋ยวผมจะไปติดต่อเขาเป็นเอาดาราตลกนะครับ
โอ้ เขาได้ที่หกเลยอะ
ใช่หน้าตาเขาดูตลก โอ้โหผมได้ที่ห้าครับ
เมื่อไหร่เขาจะได้ขึ้นได้ที่ หนึ่ง อะ เดี๋ยวรอบต่อไป <chuckles> ฉันจะไม่ยอมแพ้
รอบต่อไปจะถือว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับถ้าคุณไม่ติดคุณจะไม่มีสิทธิ์ได้เป็นดาราอีกต่อไป
ไม
นะครับคุณเคนเคซี่
่ฉันอยากเป็น
เดี๋ยวคราวหน้านะครับอาจจะมาอีกถ้าทุกคนชอบก็ช่วยคอมเมนต์ไลค์แชร์กันเยอะๆนะครับ
ครับผม
ใช่แล้วก็จะได้มาเล่นด้วยกันอีกนะครับจะได้มาดูว่าพี่ขวัญจะได้เป็นดาราสมกับที่ตั้งใจไว้หรือเปล่าผมเป็นแมวมองผมให้อะไรไม่ได้นะครับผมได้ที่หนึ่งเออมีใครได้ที่หนึ่งผมถึงจะติดต่อไปผมไม่ได้ใจร้ายนะครับ
<chuckles> โถ คุณก็เห็นแววไหม เห็นแววเราไหม
ไม่เห็นครับ
เห็นแววเราเถอะ
หน้ามัวหมองมากเลยครับ
<chuckles> เห็นแววเราเถอะนะ
มีใครที่บางคนสติดีที่ไหนเขาเอาไอติมมาแปะหัวกันครับนะคิดดู
Please Please
นะคุณ
Please รอบนี้จะได้อะไรนะ
เอ๊ะมาอะไรครับ อืม Ugly Contest โอ้น่าเกลียดที่สุดทางถนัดเลยค่ะ
<laughs> เฮ้ย มีการบอกว่าทางถนัดด้วยนะโคตรแย่อะ
ถนัดเลย <laughs> เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนตัวกัน
<giggles>
<laughs> แค่นี้ก็จังไรแล้วบอกเลย
โอเค มีการขำ ขำคลิกคลิก
<laughs>
เดี๋ยว ฉัน เมื่อกี้ฉันเห็นหุ่นใครน่าเกลียดน่าเกลียด อันนี้ดิ ต้องแบบเป็นคน
ว้าว
คนอ้วน <chuckles>
นี่นี่อ่ะตัวนี้
อื
<laughs>
ม หน้าตานี้ควรจะต้องเป็นยังไงคะ ให้มันดูน่าเกลียดน่ากลัวตัวห้าบาท
มีเสื้อพิวดีพายด้วย อืม แต่เราไปดูเสื้อของคุณผู้หญิงกันดีกว่า มันจะอาร์กรีกว่านะครับ
ใช่เหรอ ไม่หรอก
ผมบอกเลยว่าสุดๆนะจังหวะนี้ เออ
โอ๊ย
เอาเสื้อออก นี่ <laughs> เออมีอะไรทุเรศได้เท่านี้อีกไหมเออ
<laughs>
นี่แหละ จุดสุดยอดแล้ว
<laughs> เกลียดทรงผมไหม โคตรแย่
เดี๋ยวต้อง
โคตรแย่
แต่งหน้านิดนึงนะคะ
<laughs> โคตรแย่อะบอกเลย
ลองดิ หน้ามันไม่ได้ ตำแหน่งหน้ามันไม่ได้ครับ มันต้องเอาหน้าธรรมดา
<chuckles>
สวัสดีค่ะ เจมาออนสภาเองนะคะ สวัสดีครับ ผมไผ่พงศธรเองครับ สวัสดีอาโนตเชิญไอยอาโนตแป้งยิ้มเองนะ
โอ้โฮ
โอ้โหคนนี้นะครับทำไมท้องเขาดูลอยๆครับ
โอ้โฮ <laughs>
ผมไม่ให้ผ่านครับ
ให้ไปสองค่ะ
มันดูไม่สมส่วนอะมันมันดูอัปรีจริงครับ แต่มันไม่ผ่านนะครับ มันดูไม่แมทช์กันเลยนะครับ ไหนต่อไปไหนโอ้โห
<giggles>
KNcrazy ตัว
<laughs>
โอ้โห ตัวอะไรฟะเนี่ย
โหวต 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 อยากได้ที่หนึ่ง <chuckles> อยากได้ที่หนึ่ง
<laughs> เฮ้ยทำไมเขาเอ้ยแต่รองเท้าทำไมเขารองเท้าเขาอยู่ตรงนั้นล่ะครับ
<chuckles> <laughs>
แล้วแต่ทำไมใส่ของได้เยอะจัง
ไม่รู้เหมือนกันใส่มั่ว โอ๊ย คนนี้อ้วน
เฮ้ยเออนี่อ้วน
<chuckles> เฮ้ย น่ารักดีน่ารักดี
อากรีแบบ อากรีแบบเอ่อแบบดู original แบบดูธรรมดานะครับแต่ผมชอบนะครับ
ใช
ผ่มให้สามเลยนะครับ
อะไรอะ เธอโหวตให้เราเท่าไร
สามเหมือนกันครับ
<chuckles> โคตรแย่
ต่อไปค่ะ เจอดิฉันค่ะลัมเบอร์ค่ะกระเทยสยามเองค่ะกระเทยสยามค่ะ
<chuckles> เออเกลียดฟันน่ะ <chuckles> เกลียดฟันน่ะ
<laughs>
<chuckles>
บวชให้เดียนด้วยนะ
โคตรแย่อะ
โอ้โห เป็นไงล่ะ บอกแล้วเอามาทีโลกตะลึง
<chuckles>
คนนี้ไม่ได้ ugly อะไรเลยนะครับแค่สีผิว
ดูธรรมดาใช่
ธรรมดาครับให้หนึ่งนะครับ
ให้หนึ่งพอ
อาว่าเขาก็น่าจะเหมาะแบบไปเดินชุด เอ่อ ชุดทำงานอะไรอย่างงี้มากกว่านะ
อืม ใช่ค่ะ
ดูผิดธีมน่ะ
<chuckles>
แต่ว่าธีมของคุณ เค เอ็น นี่น่าจะไปเที่ยวทะเลหรือเปล่า ไม่น่าให้สามเลย
<laughs>
คนนี้ดูหื่นจังเลยครับ
<laughs> ให้หนึ่งพอค่ะ
ผมให้สองครับ ดูเป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง รับรองครับผมได้ที่หนึ่งแน่นอน
เราต้องได้ที่หนึ่งดิ
โอ้
อุ๊ย
นี่ตัวอะไรเนี่ย
อุ๊ย อุ๊ย อันนี้ดูน่าเกลียดกว่าเยอะ <chuckles> ให้สอง
อันนี้ อันนี้ตรงตรีมครับผมให้สี่ครับอืม
เฮ้ย
ดูแบบ เอ่อ ทุเรศทุลังมากเลยครับ
<chuckles>
น่าจะจบแล้วนะครับ
เฮ้ยขอที่หนึ่ง
ว้าว เคนจะได้เป็นดาราไหม
ฉันอยากเป็นดารา ว้า
ว้า
ย
ย ได้ที่สาม อดนะครับ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
<chuckles>
โอ้ ผมยังได้ที่สี่อ่ะ คิดดูดิใส่พ็อปน้อยไม่เห็นต้องใส่พ็อปเต็มเหรอ
<laughs> <laughs>
ผมก็เป็นแมวมองสุดเก่งนะครับ แห่งสยามประเทศนี้นะครับ ผมก็ได้ดาราตลกหนึ่งคนนะครับ แล้วก็อีกสองคนคาดว่าจะได้เป็นนักแสดงที่ดีในอนาคตแน่นอนนะครับ
<chuckles>
ส่วนคุณ KNcrazy คุณต้องพยายามอีกนะครับ
อื ม ค่ะดิฉันจะไม่หยุดแค่นี้ค่ะ
คุณจะได้เจอกับผมอีก ถ้าน้องๆชอบและดูเยอะนะครับ ยอดวิวขอให้เกินสัก แปดหมื่น ทั้งสองคนนะครับ แปดหมื่น วิวขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะมี part สองแน่นอนนะ ถ้าไม่ถึงก็ bye bye จ้ะ คุณ KNcrazy ก็ไม่ได้สานฝันต่อนะครับ
<chuckles> No น้องๆ ถ้าเกิดอยากให้พี่สานฝันต่อนะคะ อย่าลืมดูกันเยอะๆนะคะ
ใช่แล้วนะครับ วันนี้ก็ bye bye จ้า
บ๊ายบายค่ะ